ก็ผมรู้สึกว่าเป็นแบรนด์แบบเลือดผสมมานะเหมือนกับว่า inspire จาก USA แต่ผลิตที่สวิส แล้วก็ถ้าให้คิดถึงก็น่าจะเป็นความ ดูสปอร์ตแล้วก็แข็งแรง แต่ว่าไม่ใช่สปอร์ตเป็นทางกีฬาจะมีความเป็นแบบ feeling แบบ military แบบผู้ชายดิบๆหน่อย ซึ่งแต่ว่าอันนี้ไม่ได้บอกว่าเฉพาะผู้ชายถึงเหมาะนะหมายถึงว่าแค่ feel ของมัน จริงๆผู้หญิงเท่ๆก็ดีครับ
มันมีรุ่นไหนที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของต่อบ้างไหม
คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นฝั่ง Luminox อ่ะพอผมพูดถึงเรื่องความอึดอะฮะมันก็จะเป็นไลฟ์สไตล์แบบ วันที่เราอยากแบบ feel แบบไป activity แบบ adventure กับเพื่อน feel แบบไปแบบ เขาใหญ่ หรือกล้าที่จะใส่ลงแบบ banana boat แล้วตกน้ำได้แบบไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยใช่
ด้วยความที่เราสนใจนาฬิกาส่วนมากเราซื้อใส่หรือเราซื้อเก็บ
ผมไม่เคยมีความคิดทางซื้อเก็บนะเพราะผมรู้สึกว่าซื้อเก็บเท่ากับมันขาดทุนใส่
เออ
ใช่
แต่จริงเราเป็นคนชอบสะสมนาฬิกาไม่ใช่เหรอต่อ
เพิ่งเริ่มพี่อย่าเพิ่งผมยังไม่ใช่ collector
เพิ่งเริ่ม
เข้าสู่วงการ
เพิ่งเข้าสู่ใน
ในกลุ่มมีเยอะมั้ย
เพิ่งเริ่มมีกี่เดือนแล้ว
ไม่ถึงก็มันก็หลักสิบแต่ว่า
โอ้
ก็ไม่ได้รุนแรงเพราะว่าผมยังแบบเป็น เพิ่งเริ่มเป็นตัวน้อยอยู่
อ่า
อันนี้คือ10 เรือนหรือ10 ล้าน
อ่านั่นแหละ
ชี้นำเหรอ
เริ่มคิดละคำนวณละ
หลักสิบหลักสิบเนี่ยคือจำนวนเงินหรือจำนวนเรือน
เอาแต่
ไม่เอาอ่ะมันดูเฮาเลียนไม่
โอเค
ครับ
เออที่จริงเวลาจะสะสมนี้คือต่อเลือกแบบไหนเลือกเพราะอะไร
ผมจะไม่ใช่ทางที่ทุกคนคิดว่าแบบเฮ้ยเก็งกำไรหรืออะไรเลย แต่ว่า ต่อให้มันจะดูมีมูลค่าแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่า ผมไม่ชอบ ไม่มีทางอยู่ในตู้ผมเลย
อ่า
เราเลือกอย่างที่ชอบเท่านั้น
แล้วก็มันจะยากขึ้นอีกเพราะว่าจะต้องเป็นผมป๊าแม่ชอบพร้อมกัน เพราะว่าข้อมือเท่ากันแล้วสลับกันใส่
อ๋อ อ่า
แบบไม่ต้องเปลี่ยนสายเลย
แต่
คือเวลา
อ่า
ผมพ่อแม่
จะซื้อแต่ละทีก็คือต้องรวมของกันสามคนว่าเฮ้ยอันนี้ดีไหม
นำด้วยเรา เพราะเราเป็นคนจ่าย
อ่า แล้วมันใส่ของ
อ่า
อาจจะเริ่มแบบแซะพ่อแบบใส่ป่ะ
เขาเหรอ อ่า
ชอบไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เลยไปแม่ด้วยอะไรเงี้ย
อ่าแสดงว่าต้องสามเสียงถึงจะได้เรือนนั้น
เราก็ไปโน้มน้าว
ใช่ยกเว้นถ้าเรือนั้นมันแบบเอ้ยมันธนภพเหลือเกินอะไรเงี้ย
เออมันเรียกชื่อเราแล้ว
มันก็จะแบบ ไม่มีการ คุยอะไรมาเลย
แต่ทุกเดือนที่ซื้อนี่เอามาใช้หมดไม่ใช่แบบซื้อแล้วเก็บไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช้หมดแต่ก็จะมีที่แบบทุกคนเห็น ว่าเอาออกมาใช้ทำงานบ้างกับมันก็จะมีอันที่แบบ เอ้ยกระแทกไม่ได้จริงๆเราปล่อยให้มันพลาดไม่ได้เท่าไหร่
อ่า ก็อาจจะไม่ค่อยค่าใส่เท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ฝากสำหรับคนที่ชื่นชอบนาฬิกาหน่อยละกันค่ะ
ก็วันนี้นะครับผมดีใจมากๆ ได้มาเป็นหนึ่งในตัวแทนที่มาเปิดตัวที่แรกใน Southeast Asia ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมว่า ผลิตที่สวิสแล้วก็ทุกคนก็น่าจะมั่นใจได้ในนาฬิกาที่ผลิตที่สวิสนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งแนวที่ผมรู้สึกว่า มีไว้ไม่เสียหายเลยครับใช่